สวัสดีค่ะ มาสวนสัปดาห์นี้ต้นกล้วย รู้สึกจะน้ำไม่พอนะคะ เหลืองไปเยอะเลยค่ะ ตอนช่วงเมษาร้อนไปหน่อยนะคะ ก็ใบเหลืองหมดเลย หลายๆต้นเป็นแถวไปเลยค่ะ พอฝนตกลงมาก็ค่อยชุ่มชื่นหน่อย เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะไป ตัดแต่ง ใบกล้วยกันค่ะ เอาใบแห้งๆเหลืองๆออก ไปกันเลยค่ะ ดูค่ะต้นนี้ ตัดออกนิดนึงเราจะมีมีดตัดนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เหลืองแล้วค่ะ เดี๋ยวค่อยมาเก็บ มาตัดแต่ง ต้นนี้เขาเอ็นมากเลยค่ะ เอ็นมากเลย ยังไม่ได้ออกปลีเลยเอ็นมากแล้วเดี๋ยวต้องหา ไม้มาค้ำแล้วค่ะ ดูค่ะ เหลืองมากเลย คงต้องได้เดินตัดแต่ง ตัดทิ้งไปเลยค่ะ เหลืองๆไว้ก็รกสังเคราะห์แสงไม่ได้อยู่แล้ว นี่ค่ะ จะมีไม้ น่ะ น่าจะเป็นผลพวงมาจากที่มันแรงมากค่ะ ตอนเมษา ดูสิคะ วันนี้ ให้ลุง คนงานแกตัดหญ้า เราก็เดินมา ตัดแต่ง กล้วยแทน ฝั่งนั้นก็ ยังเขียวอยู่ค่ะ เราก็จะมาตัดแต่งเอาออกเฉพาะ ที่มันเหลือง ที่มันเหลืองมากๆเพราะเอาไว้ก็ รกค่ะ แล้วมันสังเคราะห์แสงไม่ได้อยู่แล้วมันเหลืองมากเลย ดูค่ะ ใบเหลืองๆแบบนี้ เลยค่ะนี่ <laughs> เครื่องมือ นี่เอาเครือแล้วค่ะ เดินไปทีละแถว เพราะบางทีเขาก็ ใบเขาก็เยอะเขาก็รกอะค่ะก็ ต้องมาตัดแต่งออกบ้าง แปลงนี้จะเป็น กล้วยหอมทองนะคะ เดี๋ยวค่อยมาเก็บใบทีหลัง ปลูกอยู่ทั้งหมด เจ็ดร้อยหน่อ เจ็ดร้อยต้น ซึ่งปลูกอยู่สองส่วน นี่ค่ะ ปลูกควบคู่ไปกับทุเรียน ทุเรียนแถวหนึ่ง กล้วยอีกแถวหนึ่ง ปลูกไปด้วยกัน ถ้าน้ำเพียงพอ ทั่วถึงเขาก็ งามอยู่นะคะ เพราะว่าดู ลำต้นแต่ละต้นก็ ใหญ่ ต้นใหญ่อยู่ค่ะ ช่วยกันค่ะ ช่วยกัน เดี๋ยวดู วันนี้ลุงแก ห่อละ ลูกยังไม่ใหญ่เลย มันมาแต่ละสัปดาห์ก็ต้องมาเดิน ตัดแต่งค่ะ จะได้ไม่รก ต้นนี้ก็ออกมาแล้ว เพิ่งออก เครือมาแต่ว่า ยังออกไม่หมดค่ะ เพราะฉะนั้นก็ยังไม่ได้ตัดปลี เอาไว้ก่อน ไว้ก็ไม่มีประโยชน์ค่ะ เอาออกให้หมดเลยใบเหลืองๆ ตรงกลางนี่ก็ปลูกข่าค่ะ แซมไป ใช้ประโยชน์ จากการรดน้ำครั้งเดียว ได้หลายอย่าง ต้นนี้ ถ้าน้ำไม่พอนี่ เสียหายเลยนะคะ อันนี้ดีหน่อยว่า น้ำเพียงพออยู่ค่ะ เพียงพอ ในช่วงนั้น <laughs> เพียงพอระดับหนึ่งค่ะ เนี่ยดู ตอนแรกคิดว่าเป็นโรคอะไรหรือเปล่า ดูแล้วไม่ได้จะเป็นนะคะ อันนี้ตัดปลีแล้ว แต่ยังไม่ ห่อพลาสติก เนี่ย เห็นไหม เพราะบางที ลุงแกก็ทำไม่ทันนะคะ ลุงที่ ให้ดูแลสวนเฝ้าสวน เพราะว่า จ้างเข้ามา คอยเปิดน้ำอะค่ะ เปิดน้ำเสร็จช่วงที่เปิดน้ำก็ให้เดินดู ห่อต้น ห่อกล้วยด้วย แล้วก็ตัดหญ้าด้วยเป็นบางครั้งอย่างเงี้ยค่ะ บางทีแกก็ทำไม่ทัน เราก็ มาอาทิตย์เว้นอาทิตย์ ต้องมาช่วยกัน บางทีก็ไม่ทัน ดูค่ะ เหลืองเยอะเลยค่ะ แต่ทุเรียนนี่ก็งามอยู่นะคะ สิบเดือนแล้วค่ะ ทุเรียน จะต้องเดินตัดให้หมดเลยค่ะเนี่ย เหลืองๆพวกเนี้ย ตัดแต่งไปให้หมดเลย ตอนนี้หน้าฝน หน้าฝนละ เข้าหน้าฝนอย่างเป็นทางการแล้ว คงหมดปัญหา เรื่องน้ำไม่พอ ถ้าฝนตกมาทุกวันก็น่าจะ เพียงพออยู่ น่าจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้อยู่ค่ะ เพราะว่าน้ำในสระตอนนี้ก็เยอะ เยอะขึ้นแล้ว คงต้องอารดนานขึ้น เดี๋ยวไป ตัดกันค่ะ